อ่าสวัสดีนักเรียนกราบอ่ะ <laughs> อันนี้วันครูแล้วเนาะอ่ะต้องแต่งตัวเหมือนครูนิดนึงเรามาดูกันนะครับจับไพ่แบบสับๆนะครับในช่วงของวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด จนถึงวันศุกร์ที่ สิบห้า นะครับวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด จนถึงวันศุกร์ที่ สิบห้า ดาวจันทร์นั้นอยู่ในเรือนอะไรบ้าง วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด นะดาวจันทร์จะอยู่ในเรือนของราศีมีนนะครับแล้วก็พอวันที่ สิบสอง ก็ยังอยู่ในราศีมีนจนถึงประมาณ ห้าทุ่มเนาะเพราะฉะนั้น สอง วันแรกจะอยู่ที่มีนนะครับแล้วก็จะไปวันพุธพฤหัสจะไปอยู่ที่ราศีเมษนะครับแล้วเขาก็จะย้ายย้ายไปอยู่ที่วันศุกร์วันศุกร์นี่จะไปอยู่ที่ราศี พฤษภเพราะฉะนั้นมันจะมีสามช่วงด้วยกันแต่ทีเนี้ยมันไปติดวันที่สิบสี่วันที่สิบสี่เนี่ยดาวอาทิตย์จะย้ายนะดาวอาทิตย์จะย้ายย้ายขึ้นไปอยู่ในเรือนของราศีมีนด้วยเพราะนั้นจะมีการย้ายของดาวอาทิตย์ในช่วงของสัปดาห์นี้ด้วยเพราะนั้นในเรื่องของการงานต่างๆนานานะมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันเพราะนั้นเราจำว่าจันทร์สิบเอ็ดนะสิบเอ็ด สิบสองอยู่จันทร์อยู่ที่ราศีมีนสิบสาม สิบสี่จันทร์อยู่ที่ราศีเมษแล้วก็สิบห้าจันทร์ไปอยู่ที่ราศีพฤษภแต่ในวันที่สิบสี่ใช่ไหมครับวันที่สิบสี่ก็จะมีดาวย้ายด้วยก็คือดาวอาทิตย์ย้ายเพราะนั้นอาทิตย์เนี่ยจะย้ายอยู่ที่ประมาณ บ่ายสอง อ่าบ่ายสองนะเพราะนั้นดาวจันทร์อาจจะไม่ได้ไปกระตุ้นประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ลัคนาอะไรต่อไปเนี่ย <laughs> วันนั้นลัคนากันไปแล้วลัคนาตุลไปแล้วเนาะเอาไปที่ธนูก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเราจะได้แบบสับกันทั่วถึงนะครับเพราะนั้นในห้าวันนี้นะครับห้าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับไปดูที่ลัคนาแรกก่อนเลยละกันเดี๋ยวนะขอทับไว้หน่อยนึง อ่า วันแรกวันแรกวันอะไรอ่ะ <laughs> วันแรกวันจันทร์เนาะ จันทร์อยู่ที่ไหนคนลัคนาธนูจันทร์อยู่ที่พันธุนะครับเป็นเรื่องบ้านนะจันทร์อยู่ที่พันธุเป็นเรื่องบ้านไพ่ใบแรกออกมาเป็น Two of Wands นะการร่วมมือกันนะครับสรรสร้างสิ่งต่างๆนะเป็น Two of Wands วันอังคารออกมาเป็น Eight of the Pentacles เรื่องเงินอาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามานะครับได้รับเงินหรือว่าเป็นเรื่องของรางวัลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไหมเพราะว่ามันอยู่ในเรือนของพันธุแล้วพันธุเองวันอังคารใช่ไหมวันที่สิบสองนี่อ๋อจันทร์อยู่ในเรือนของ เอ่อพันธุเนาะพันธุต้องการการขวนขวายนะครับเสร็จแล้ววันที่สิบสามอ่ะสิบสามอันนี้อาทิตย์มันยังไม่ย้ายนะเพราะฉะนั้นวันที่สิบสามก็ไปอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยพันธุแล้วก็ไปปุตตะละเป็นเรื่องของบริวารบริวารก็เป็น The Lover อ่าเป็นเรื่องของ The Lover วันที่สิบสี่มีดาวอาทิตย์ย้าย Eight of Cups อ่าดาวอาทิตย์ของคุณจะย้ายไปอยู่ในเรือนของพันธุนะถ้าดูไม่ผิดเนาะคนลัคนาราศีธนูดาวอาทิตย์ย้ายไปอยู่ในเรือนของพันธุละก็เป็น Eight of Cups อ่าอาจจะได้รางวัลอาจจะได้สิ่งดีๆเข้ามาแล้ววันศุกร์นั้นก็ไปอยู่ในเรือนของอะไรต่อไปครับไปอยู่ในเรือนของอลิเนาะโอ้โห ยากอยู่เหมือนกันเนาะวันศุกร์จะตกไปอยู่ที่เรือนอริเพราะนั้นเป็น Eight of Swords นะก็อาจจะแบบว่าตันๆนิดนึงไม่สามารถจะทำอะไรได้หรือการจะทำอะไรบางอย่างที่จะขยายตัวออกมา นั้นอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ คนลัคนาราศีมังกรเนาะวันจันทร์ของคุณตกอยู่ในเรือนของต้องดูคู่มือพร้อมไป <laughs> ต้องดูวันพร้อมไปแล้วกัน อยู่วันจันทร์อยู่ในเรือนของศาสตร์ชะเรื่องเพื่อนเรื่องของการ judgment นะครับเรื่องของการที่จะพิพากษาหรือเรื่องของการตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อน วันอังคารก็ยังอยู่ในเรื่องของศาสตร์ชะนั้นเป็นเรื่องของ The Hierophant ก็คือต้องใช้ปัญญาในการจัดการสิ่งต่างๆเกี่ยวกับคนรอบข้าง และวันพุธของคุณนั้นตกอยู่ในเรือนของ Two of Cups อ่าเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุละคนขออยากได้อะไรอาจจะได้ในสิ่งนั้นตามต้องการก็เป็น Two of Cups ได้การตกลงกัน แล้วก็วันพฤหัสนั้น ดาวอาทิตย์ย้ายด้วยนั้นเป็น Nine of the Pentacle นะครับก็ต้องเรียนรู้ที่จะจัดการในเรื่องของการเงินหรือสิ่งต่างๆที่เข้ามา แล้ววันศุกร์นั้นตกอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ย วันศุกร์ตกอยู่ในเรือนของ ปุตตะ <laughs> ต้องดูคู่มือตามนะ เพราะว่ามีการย้ายดาวเดี๋ยวเผื่อความผิดพลาด Four of Wands เขาจริงๆก็เก่งอยู่แล้วล่ะเนาะไม่ต้องดู แต่ว่าเพื่อความชัวร์ Four of Wands นะก็คือเรื่องของสี่คทาความมั่นคง เพราะนั้นเข้าสู่ในเรื่องของปุตตะนะประมาณนี้ คนลัคนาต่อไปคือลัคนากุมภ์เนาะวันจันทร์ของคุณตกอยู่ในเรือนของอะไรครับ ตกอยู่ในเรือนของกดุมภะการเงิน เพราะนั้นต้อง strength นิดนึงเนาะอดทนต่อเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับ แล้ววันอังคารนั้นก็ยังเป็นการเงินอยู่เป็น Four of Cups นะบางทีสิ่งต่างๆที่เข้ามาบางเราก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยมองถึงแบบว่าประมาณว่ายากปากคอกหรือว่าอะไรที่แบบว่ามันไขว่คว้าได้ข้างหน้าไขว่คว้าไปก่อนนะ การเงินอะไรที่แบบอยู่ข้างหน้าบางทีเราไปหาโปรเจกต์ที่แบบว่ามันไกลเกินไป วันพุธนั้นตกอยู่ในเรือนของสหชะและเป็น Queen of the Pentacle นะครับ แล้ววันพฤหัสนั้นก็เป็นสหชะเหมือนกัน แต่เป็นสหชะที่มีดาวอาทิตย์ย้ายจากลัคนาตัวเองนะครับ ย้ายจากลัคนาตัวเองไปอยู่ในเรือนของกดุมภะด้วยนะครับ ก็เป็นสหชะและอาทิตย์เป็นกดุมภะ Five of Swords นะครับผมอาจจะมีปัญหาเข้ามาในชีวิตนะ แล้วก็ในวันศุกร์นั้นตกที่เรือนของอะไรเอ่ยอยู่ในเรือนของพันธุละเรื่องบ้าน Seven of Swords นะครับผมก็ต้องมีการเก็บเกี่ยวหรือว่าต้องมีการช่วงชิงตำช่วงชิง ผลอ่าผลประโยชน์ช่วงชิงสิ่งที่ควรจะได้ประมาณนี้ คนลัคนาราศีมีนนะวันจันทร์ของคุณตกอยู่ในเรือนอะไรเอ่ย ตกอยู่ในเรือนลัคนาของคุณเลยนะครับ วันจันทร์วันตกอยู่ในเรือนลัคนาคุณ Ten of Swords นะครับสิบดาบมาเลยโอ้โห นะวันจันทร์ของคนลัคนามีนตกในลัคนาตัวเองเป็น Ten of Swords แล้วค่อยมา Ten of Cups อ่าแสดงว่าถ้าสมมุติว่าดาบมันสิบดาบเนาะในวันจันทร์ถ้าคุณสามารถสำเร็จสิบดาบจะกลายเป็นสิบถ้วยนะครับ ในวันอังคารเนาะวันพุธนั้นตกอยู่ในเรือนของกดุมภะและกดุมภะนั้นเป็น Page of Cups นะครับ แล้วก็วันพฤหัสล่ะ วันพฤหัสเองนั้นตกอยู่ในเรือนของกดุมภะเช่นเดียวกันแต่ดาวอาทิตย์นั้นย้ายทับลัคนาตัวเองแล้วถือว่าดีนะเป็น Temperance นะครับผมแล้วก็วันศุกร์นะตกอยู่ในเรือนของสหชะละนะครับก็เป็น The Moon นะครับบางอย่างก็อาจจะไม่คาดคิดก็ได้ว่าจะเกิดขึ้นการจินตนาการคนลัคนาราศีเมษวันจันทร์นั้นตกอยู่ในเรือนของวินาศนะครับวินาศก็เป็น Eight of the Pentacle แปดเหรียญนะครับแปดเหรียญงานใหม่ตำแหน่งใหม่หาลูกงานทำมาหากินหาเงินก้อนใหม่ๆเนาะห่วงเงินนะเนาะพวกลัคนาราศีเมษวันอังคารตกเป็น The World บางทีเราก็ไม่สามารถที่จะครอบครองบางสิ่งบางอย่างได้เพราะมันตกอยู่ในเรือนของวินาศและมาเป็นวันพุธนะครับวันพุธนั้นตกทับลัคนา Ten of the Pentacle นี่ไงเงินจะมาละโอ้โหมีแต่เรื่องเงินทั้งนั้นเลยแล้วก็วันพฤหัสเองดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับผมเพราะฉะนั้น Queen of Wands ราชินีแห่งคทาต้องจัดการสิ่งต่างๆละนะครับแล้วก็วันศุกร์นั้นตกอยู่ในเรือนของกดุมภะกดุมภะเป็น King of Swords นะครับผมก็คือราชาแห่งดาบนะครับผมคนลัคนาราศีพฤษภนะวันจันทร์ของคุณนั้นตกอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยลาภะนะครับลาผลคุณได้ Five of Wands ลาผลกว่าจะได้มาก็ต้องต่อสู้ช่วงชิงมาว่าวันอังคารก็ยังตกอยู่ในเรือนของลาภะได้ The Death เนาะอาจจะได้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาก็ได้หรือก็ไม่ได้เลยนะครับวันพุธนั้นตกอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยตกอยู่ในเรือนของวินาศนะครับจากลาภะเข้าสู่เรือนวินาศนะครับวินาศเป็น Six of Cups นะการขวนขวายหาอดีตนะการกลับไปสู่อดีตหรือว่าการใช้ประสบการณ์ในอดีตในการจัดการสิ่งที่เกิดขึ้นในความวินาศนะครับแล้ววันพุธพฤหัสนะครับเป็น Five of Cups นะโอ้โหห้าถ้วยเนาะ ก็โศกเศร้าทุกข์เสียใจนะมันตกอยู่ในวินาศแล้วดาวอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนของลาภะแล้วอาจจะได้มาในสิ่งที่เราต้องการแต่ว่าอาจจะไม่ได้มากตามที่เราต้องการก็ได้นะครับผมโอ้ยกัดกัดหน้ากากตัวเอง <laughs> นะแล้ววันศุกร์นั้นตกทับลัคนาตัวเองไหมอ่าใช่วันศุกร์นั้นดาวจันทร์ก็ทับลัคนาตัวเองนั้นได้แต่เป็น The Empress สวยและรวยมากคนลัคนาราศีเมถุนนะครับวันจันทร์นั้นตกอยู่ในเรือนของอ่ากัมมะนะกัมมะการกระทำ The Tower อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะครับวันอังคารก็ตกอยู่ในเรือนของกัมมะเหมือนกัน Knight of Cups ยังต้องจัดการสิ่งต่างๆต่อไปปรับตัวแบบอัศวินถ้วยนะครับแล้ววันพุธนั้นตกอยู่ในเรือนของลาภะนะครับลาภะ Knight of Wands นะครับอัศวินแห่งคทาและวันพฤหัสนั้นดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของกัมมะนะครับจันทร์ยังอยู่ในเรือนของลาภะนะครับเป็น Eight of Swords นะครับผมอาจจะได้ในสิ่งที่เราต้องการไขว่คว้ามาก็ได้ แล้ววันศุกร์นะครับตกอยู่ในเรือนของวินาศนะครับ Eight of Cups นะครับผมก็คือแปดถ้วยแปดถ้วยนั้น ต้องเดินทางไปหาแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วคนลัคนาราศีกรกฎนะวันจันทร์ของคุณตกอยู่ในเรือนของสุภาความสุขความเจริญ Seven of Wands นะอ่าปัญหาต่างๆ เราจะต้องแก้ไขปัญหาไปแล้ววันอังคารนั้น ยังตกอยู่ในเรือนของสุภาความสุขความเจริญของคุณก็เป็น Three of the Pentacle อ่าการร่วมมือกันใช้ความชำนาญหรือการสร้างบ้านนะหาเงินเข้าบ้านหาของเข้าบ้านอะไรประมาณนี้นะแล้ววันพุธนั้นตกอยู่ในเรือนของอ่ากัมมะแล้วนะครับกัมมะได้เป็น The Chariot นะครับผม The Chariot ก็น่าจะเป็นพวก The Fool นะถ้าเป็น The Fool ป่ะไม่ใช่ น่าจะเป็นพวก The Magician อ่าเพราะนั้นเข้ากัมมะคุณก็สามารถที่จะปรับปรุงทำนู่นทำนี่แบบ Magician ได้ แล้ววันพฤหัสนั้นเนี่ยยังตกอยู่ในเรือนของกัมมะดาวอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนของสุภะ นั้น Eight of Wands อางานจะมาแล้วจ้านะเพราะนั้นวันศุกร์นั้นตกอยู่ในเรือนของลาภะลาภะของคุณได้ Knight of Wands นะพึ่งพาในสิ่งที่ตัวเองมีลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีสิงห์นะลัคนาราศีสิงห์นั้นวันจันทร์ของคุณนั้นตกอยู่ในเรือนของ เร็วไปไหมเพราะว่านี่คือสับสับสับนะนี่สับเร็วแล้วนะ <laughs> ปกติไม่ต้องอธิบายนะวันศุกร์นะอ้าวก็ลัคนาราศีสิงห์นะวันจันทร์นั้นตกอยู่ในเรือนของอัลมรณะเนาะ Page of the Sword นะครับ Page Sword นะครับผมก็คือมหาเล็กดาบเนาะต้องจัดการปัญหาต่างๆที่เข้ามาเนาะแล้วก็วันอังคารก็ยังตกอยู่ในเรือนมรณะนะ The Fate เลยโอ้โหเนาะ อันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งใบนี้ใบสิบเนาะสิบนี่เป็นอะไรวะ ไม่รู้ <laughs> ไปดูเองแล้วกันเนาะอ่า แล้วอะไรต่อไปนะวันวันพุธวันพุธก็จะเข้าสู่ในเรือนของสุภะละสุภะก็เป็น Knight of Swords นะครับผมก็เป็นอัศวินดาบ แล้วก็วันพฤหัสเองตกอยู่ในเรือนของ High Priestess อ่าเป็นสุภะเนาะก็ต้องใช้ความคิดความสามารถของตัวเองไป แล้ววันศุกร์นั้นตกอยู่ในเรือนของอะไรครับแล้วดาวอาทิตย์เมื่อวานนี้ตกอยู่ในเรือนของมรณะละเพราะนั้นต้องจัดการนะครับ แล้วก็วันศุกร์นั้นตกอยู่ในเรือนของอ๋อตตตตตกัมมะเนาะสุภะแล้วก็มากัมมะของคนลัคนาราศีสิงห์นะครับกัมมะก็ต้องเป็น Eight of Wands Eight of Wands นะครับผม Eight of Wands ก็คือการขยายอำนาจการขยายข้อสัญญาการขยายอะไรต่างๆนานาออกไปการเติบโตของคุณนั่นเองนะคนลัคนาราศีกันนะวันจันทร์ของคุณตกอยู่ในเรือนของราศีอะไรเอ่ยราศีมีนมันก็เป็นมรณะของคุณเอ้ยเป็นมรณะของคุณถูกไหมครับ วันจันทร์ไม่ใช่สิตกอยู่ในเรือนของปัตตานีของคุณปัตตานีเป็น Three of Cups เลยอ่าได้การที่จะเลี้ยงฉลองกันหรือการร่วมหุ้นการร่วมมือกันนะครับ วันอังคารยังตกอยู่ในเรือนของปัตตานีเนาะ Four of Swords นะครับผมการฟื้นจากความตายการไปท่องเที่ยวการชาร์จแบตของคุณวันอังคารนะครับ วันพุธนั้นตกอยู่ในเรือนของมรณะละ Knight of Cups ก็ต้องพึ่งพาในสิ่งตัวเองมีพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะครับ แล้ววันพุธล่ะ วันพุธไปเรียบร้อยเนาะเป็น Knight of Cups วันพฤหัสของคุณได้เป็น The Sun เนาะแต่ The Sun ของคุณตกอยู่ในเรือนของมรณะ เพราะนั้นอาจจะต้องมองหาแสงสว่างมองหาหนทางของคุณให้ได้ อย่าให้ไฟ The Sun มันดับนะครับ และวันแต่ว่าดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตานีแล้วไงอ่ามันก็เลยได้ The Sun ออกมานะครับ แล้ววันพฤหัสวันศุกร์วันศุกร์นั้นตกอยู่ในเรือนของสุภะนะครับสุภะก็เป็น Six of the Pentacle นะจะมีการแบ่งเงินหย่าร้าง การแบ่งเงินการแบ่งนู่นนี่นั่นกันนะครับผมคนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีตุลแล้วเนาะราศีตุลนะวันจันทร์ตกอยู่ในเรือนของ Justice นะครึ่งครึ่งห้าสิบห้าสิบนะครับ เพราะว่า ดาวจันทร์นั้นตกอยู่ในเรือนของอรินะเพราะนั้นก็ดูแลตัวเองด้วยแล้วกันเนาะทำอะไรที่ด้วยความยุติธรรมแล้วกันเพราะมันเกิดอยู่ในเรือนของอริแล้วก็วัน อังคารเองก็ยังเป็น Queen of Cup นะ ต้องจัดการปัญหาต่างๆ อย่ามองปัญหาเพียงท่านด้านเดียว เพราะมันเป็นอรินะครับ แล้ววันพุธนั้นตกอยู่ในเรือนของปัตตนินะ Seven of Cup อ่ามีทางเลือกมากมายเข้ามาแล้วเขาตกเข้าอยู่ในเรือนของปัตตนิ แล้ววันพฤหัสเองก็ตกอยู่ในเรือนของปัตตนิก็เป็น Seven of the Pentacle อ่าทางเลือกมากมายเสร็จแล้วเมื่อกี้ก็เมื่อมี Seven of Cup ก็มี Seven of the Pentacle ก็เก็บเกี่ยวเนาะดาวอาทิตย์ตกเข้าอยู่ในเรือนของอริแล้วนะครับวันนี้ แล้วก็วันศุกร์นั้นดาวจันทร์นั้นไปตกอยู่ในเรือนของมรณะนะ Three of Wands นะ ใครไม่ค่อยเข้าใจเนาะก็ต้องดูตามๆไปเรื่อยๆนะพอดูไปเรื่อยๆแล้วคุณจะเข้าใจเองว่า เรือนบวกดาบอ่าไม่ใช่เรือนบวกไพ่แปลว่าอะไร ความหมายว่าอะไรนะครับ เราจะทำแบบรวดเร็ว เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำแบบว่าช้าๆได้ภายใน สิบสอง ลัคนาภายใน ห้า วันนะ เพราะมันเท่ากับ สิบสองคูณห้าเนาะ สิบสองคูณห้าก็เท่ากับ เจ็ดสิบสอง อ่าถูกนะ อืมคนลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีพิจิกนะลัคนาราศีสุดท้ายนะวันจันทร์ของคุณนั้นตกอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยตกอยู่ในเรือนของราศีมีนก็เป็นลักษณะของปุตตะนะครับ Knight of Swords นะฝันร้ายเกี่ยวกับบริวารของคุณหรือเปล่าเนาะฝันร้ายเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนานาเรื่องคือเรื่องของบริวารของคุณ แล้ววันอังคารนั้นตกอยู่ใน Two of Swords โอ้โหฝันร้ายแล้วยังไปต่อไม่ได้นะเจ้าแม่แห่งดาบเนาะเก้าดาบเสร็จก็เจอสองดาบอ่ะพอมาเป็นวันพุธล่ะวันพุธนั้นตกอยู่ในเรือนของตะกี้ปุตตะนะวันพุธตกอยู่ในเรือนของอลิเนาะอลิอันแรกเป็น Hanged Man อ่ะไปไหนไม่รอดอีกก็ต้องมองวิกฤตให้เป็นโอกาส และวันอังคาร วันพุธวันพฤหัสวันพฤหัสเองก็ยังเป็น Ten of Wands อาชิบหาย <laughs> โอ้ยพิจิกหนักทุกใบเลยนะครับ แล้ววันศุกร์นะครับออกมาเป็นเอ่อ The Chariot นะครับ โอเคเขามีคนมาแล้วครับ สวัสดีครับ